สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับวันนี้นะฮะในส่วนของกองปราบปรามเรามีข่าวสารประชาสัมพันธ์ผลการปฏิบัติงานของ กองบังคับการหนึ่งนะกองปราบปรามนำโดยพันเอกจิรภพภูริเดชนะครับพร้อมกับพวกนะ ได้ ทำการจับกุมนะครับบริษัทนะบริษัทหนึ่งนะก็คือบริษัทบิ๊กชัวร์กรุ๊ปซึ่งถูกกล่าวหาว่า กระทำความผิดนะ ร่วมกันในเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนนะครับสืบเนื่องจากเมื่อ วันที่ สิบหก ที่ผ่านมานะก็คือสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้มีกลุ่มประชาชนโดยคุณธนากรอัญชูฤทธิ์พร้อมกับพวกจำนวน ยี่สิบ รายนะครับได้เข้ามา ร้องทุกข์ที่กองปราบหลังจากที่ไปไปแล้วหลายที่ไปไปแล้วหลายที่จริงๆนะครับ แล้วก็ได้รับความลำบากจริงๆนะครับเข้ามาที่กองปราบซึ่งในช่วงนี้กองปราบเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะในเรื่องของการ สร้างให้เห็นว่ากองปราบเราเป็นที่พึ่งสุดท้ายที่หมายพึ่งจริงๆนะครับ เราจึงได้ประชุมหารือกันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ สำคัญนะประชาชนเดือดร้อนนะถือว่าเป็นความทุกข์อันดับหนึ่งที่เราต้องเร่งรีบคลี่คลาย ดังนั้นทางพนักงานสอบสวนกองหนึ่งที่ได้รวบรวมพยานหลักฐาน นะครับ ดูเรื่องของการกระทำความผิดนะ จากการกระทำความผิดก็คือนะครับทางเจ้าทุกข์ผู้เสียหายรายต่างๆนะได้มีการ ทำประกันนะประกันภัยรถยนต์เอาไว้นะโดยผ่านโบรกเกอร์นะซึ่งบริษัทนะ บิ๊กชัวร์กรุ๊ปนะนะได้มีการติดต่อ โทรศัพท์ไปยังกลุ่มผู้เสียหายต่างๆแต่ละรายว่านะตัวเองเป็น ตัวแทนของบริษัทนะประกันภัยนะรถยนต์บริษัทนู่นนี่นั่น A B C D นะทุกบริษัทนะก็มีการติดต่อว่าจะชำระโดยเงินสดหรือจะชำระโดย การผ่านบัตรเครดิตถ้าชำระผ่านบัตรเครดิตก็จะให้ทางพนักงานของบริษัทนะเป็นผู้ที่ไปทำการ นำเครื่องไปนะแล้วก็มีการออกใบเสร็จให้นะ โดยการติดต่อนี้ก็เป็นผู้ติดต่อคือคุณวันเพ็ญนะฮะ วันเพ็ญนั่งอยู่ด้านนี้นะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทเป็นตัวแทนของบริษัทคือ ในตัวของบริษัทนะฮะ ก็คือในการจดทะเบียนเป็นชื่อนะของบิ๊กชัวร์โดยนางสาวลลนามตรีโชคนะครับเป็นฐานะนิติบุคคลและฐานะส่วนตัวเป็นผู้มีอำนาจเป็นกรรมการในเพียงผู้เดียวนะ แต่โดยเนื้อหาสาระคือนางชนาชยานีมนตรีโชคซึ่งเป็นผู้ที่นั่งอยู่ด้านข้างนะเป็นมารดานะครับเป็นผู้ที่ลงนามเป็นผู้ที่ออกใบเสร็จรับเงินให้ในนามของบริษัท มันก็ขัดแย้งกับในส่วนของความเป็นจริงส่วนหนึ่งแล้วนะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้มีการ สืบสวนมาเหตุผลเพราะว่าประชาชนหลายรายนะได้รับความเดือดร้อนคือได้ชำระจ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ก็เชื่อว่านะการจ่ายเงินวงเงินประกันไปครั้งละหนึ่งหมื่นหรือสองหมื่นบาทนะแล้วแต่วงเงินประกันว่าในชั้นประเภทไหนหนึ่งสองนะหรือ plus นะ แต่พอในระหว่างรอแล้วรอเล่าก็ไม่ได้รับนะใบกรมธรรม์เสียทีนะหรือบางรายไปประสบเหตุแล้ว โชคร้ายนะ ไม่สามารถที่จะเคลมประกันได้นะเนื่องจากว่าตรวจสอบแล้วเขา ไม่อยู่ในบันทึก record ของบริษัทบริษัทประกันใหญ่นะตรงนี้ได้รับความเสียหายเดือดร้อนมากนะจึงได้มาร้องทุกข์เพื่อที่ให้เราทำการจับกุมเราได้รู้หลักฐานแล้วว่าการกระทำความผิดนี้เกิดขึ้นจริงนะและมีตัวละครจริงนะ การทำในครั้งนี้นะเป็นการกระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะ ในเรื่องของการร่วมกันฉ้อโกงประชาชนนะมีอัตราโทษนะ จำคุกไม่เกินห้าปี นะหรือ หรือทั้งนั้นทั้งจำทั้งปรับนะครับ ก็ได้ไปขอหมายศาลนะจนกระทั่ง ไปขอหมายศาลอาญานะในการออกหมายจับนะ วันนี้จึงได้ทำการจับกุมตัวผู้ต้องหาตามหมายนะคือ นางเชยานีนะมนตรีโชคนะอายุ สี่สิบเก้า ปีตามหมายจับศาลอาญาที่ สามเจ็ดหนึ่งทับห้าแปด ลงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์สองนางสาวลลนามมนตรีโชคอายุที่ยี่สิบเอ็ดปีที่เป็นตอนนี้ป่วยป่วยก็เลยขออนุญาตนะไม่เผยแพร่ต่อสื่อมวลชนนะครับผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาที่ สามเจ็ดศูนย์ นะลงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์และและ นางสาววันเพ็ญนะ เลื่อนเล็กนะครับอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะเป็นพนักงานของบริษัทผู้ซึ่งเปิดดูข้อมูลและเป็นคนโทรไปติดต่อ ลูกค้านะติดต่อประชาชนตามหมายจับศาลอาญาที่ สามเจ็ดสอง นั้นลงวันที่ สิบแปด กันยายนนะครับ ซึ่งนะซึ่ง ในชั้นจับกุมนะครับผู้ต้องหาให้การปฏิเสธก็จริงนะแต่หลักฐานทุกอย่างมี มีชัดเจนนะมีแน่นหนานะครับก็อยากจะเรียนประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับในเบื้องต้นนี้มีข้อมูลอะไรจะซักถามหรือว่าจะสอบถามทางผู้ต้องหานะฮะหรือทางผู้จับกุมนะฮะจะได้อธิบายผังชาร์ตในการทำก่อนการทำงานในครั้งนี้นะครับ
จากการที่ไปจับกุมที่สุวรรณภูมินะครับมีพฤติการหลบหนีหรือเปล่าครับ
ก็ตอนที่เราขอหมายไปเราก็ขอหมายไปในลักษณะที่ว่าน่าเชื่อว่าจะหลบหนีครับถ้าเราไม่มีการจับกุมตัวเพราะว่าวันนี้จริงๆแล้วถ้าเราไม่พบตัวเขาก็ออกไปต่างประเทศครับ วันนี้คุณกำลังจะเดินทางไปไหนนะครับ กำลังจะเดินทางไปเซี่ยงไฮ้แต่บังเอิญเราไป จับกุมตัวได้ก่อนครับนะฮะ ผังชาร์ตนั่นคือขั้นตอนต่างๆนะฮะในการดำเนินการนะฮะจะเห็นว่านะฮะตัว นางสาววันเพ็ญนะฮะที่ปรากฏในภาพนะช่วยชี้นะฮะเป็นคนที่เปิดดูข้อมูลฐานข้อมูลนะฮะ ของเจ้าทุกรายต่างๆและโทรไปติดต่อสอบถามสามารถบอกรายละเอียดแม้กระทั่งรถเลยว่ารถคุณเป็นรถยี่ห้ออะไรขนาดซีซีเท่าไหร่นะฮะเพื่อนำเสนอว่า ในส่วนนี้บริษัทนี้เป็นเป็นตัวแทนเป็นโบรกเกอร์จะมาดูแลให้จนกระทั่งเจ้าทุกข์หลายรายก็เชื่อเชื่อเสร็จแล้วนะในการทำธุรกรรมทางการเงินถ้าเป็นเงินสดนะก็จะไปออกไปพบแล้วแล้วก็ออกใบเสร็จให้มีการประทับตรานะประทับตราของบริษัทนะยืนยันว่าเป็นบริษัท บิ๊กชัวร์กรุ๊ปนะซึ่งตั้งอยู่ที่ในเขตแขวงดอนเมืองนะถูกต้องนะและมีการลงนามมีการลงนามก็คือในส่วนของตัวคุณชยานีนะเป็นคนลงนามทำบันทึกขอบคุณและก็ทำเอกสารใบเสร็จรับเงินส่งกลับมาให้นะครับหรือถ้าเป็นในลักษณะของการใช้ซิปแซปเป็นการใช้บัตรเครดิตไปรูดนะก็ก็จะออกเป็นใบเสร็จรับเงินให้เช่นกันในลักษณะนี้เหมือนกันนะฮะ หรือนะหรือนะฮะถ้าไม่เป็นการเอาเอาเอกสารมาให้ by hand ก็จะเป็นส่งไปรษณีย์ลงทะเบียนมาให้นะซึ่งจะเป็นการรับหลังจากนั้นต่อมานะผู้เสียหายนะบางรายนะที่เริ่มได้มาแจ้งความกับเราและผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายรายครับที่ที่ยังยังไม่ทราบว่าตอนนี้ท่านตกเป็นเหยื่อหรือเปล่านะครับ ไปประสบเหตุ นะไปประสบเหตุหรือบางรายก็อยากที่จะทวงทวงถามถึงเอกสารนะที่ยืนยัน แล้วไม่สามารถที่จะ เคลมได้นะไม่สามารถที่เคลมได้พยายามติดต่อมาทางนี้ทางนี้ก็บ่ายเบี่ยงบ่ายเบี่ยงปฏิเสธนะว่าได้ส่งเงินติดต่อครับกับทางบริษัทแล้วก็ก็ ต้องตรวจสอบตรวจสอบแล้วเป็นบริษัทใหญ่ไม่เคยได้รับการติดต่อไม่เคยมีเอกสารเป็นคอนแทคไม่เคยได้รับข้อมูลในการส่งเข้าไปว่า มีการส่งเงินหรือมีการทำสัญญากับบริษัทใหญ่เมื่อใดนะฮะตรงนี้นะฮะเจ้าทุกทั้ง ทั้งเบื้องต้นทั้งยี่สิบรายเนี่ยจึงได้ รวมตัวกันไปแจ้งความมาหลายที่ในที่สุดก็มาที่นี่ครับมาที่เราถึงได้ได้ดำเนินการ สอบสวนนะสืบสวนจนจับกุมตัวให้ครับนะครับ